สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ KruArm อีกครั้งนะครับ ในชั่วโมงสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ก็ วันนี้ เรื่องที่จะเรียนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมาจาก สัปดาห์ที่ 1 และสัปดาห์ที่ 2 นะครับ สัปดาห์ที่1เนี่ยเราเรียนในเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกายและสติปัญญา นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาการทางด้านอารมณ์และจิตใจ นะครับ ส่วนวันนี้ ก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาการทางด้านสังคมนะครับ ว่าในวัยของเรานะครับ พัฒนาการทางด้านสังคมเนี่ย มีอย่างไรบ้าง นะครับ ก็ เริ่มเรียนกันเลยนะครับ ครับเรายังอยู่ในหน่วยที่1นะครับ เรื่องการเจริญเติบโตและพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัย นะครับวันนี้ก็เป็นพัฒนาการทางด้านสังคม ครับสังคมคืออะไร สังคมคือการอยู่ร่วมกันของมนุษย์นะครับ โดยมีลักษณะความสัมพันธ์ นะครับ ต่อกันหลายรูปแบบนะครับ เช่น อาชีพ อายุ เพศ ศาสนานะครับ ฐานะที่อยู่อาศัย นะครับ และในสังคมนั้นก็จะมีวัฒนธรรมหรือประเพณี นะครับ รวมถึงภาษาและการเล่น นะครับ ของตนเองในแต่ละสังคม อย่างเช่นในวัยเรียนเราก็มีสังคม โรงเรียนนะครับคือการอยู่ร่วมกัน นะครับ หลายๆคน นะ พัฒนาการทางด้านสังคมในช่วง 9-12 ปีนะครับ สังคมส่วนใหญ่เนี่ย จะอยู่ที่โรงเรียน นะครับ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ทำให้รู้สึกเป็นเจ้าของกลุ่ม นะครับ และมีความซื่อสัตย์ต่อกลุ่ม นะพัฒนาการทางด้านสังคมที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ ในวัยเรียนของพวกเรานะครับ ก็มีดังนี้นะครับ หนึ่งเลยคือชอบอยู่กับกลุ่มเพื่อนนะครับ ที่มีลักษณะนิสัยและความชอบเนี่ยคล้ายกัน มีความสนใจในกิจกรรมต่างๆนะครับ ตามที่ตนเองถนัด อย่างเช่นผู้ชายนะครับ อาจจะมีกลุ่มที่เล่นกีฬานะครับ เล่นฟุตบอล เล่นตะกร้อนะครับ หรืออาจจะมีเล่น การ์ดนะครับ ที่ เด็กผู้ชายชอบเล่นนะครับ รวมไปถึงเล่นเกมนะครับ เกมโทรศัพท์ นะ ใครที่ชอบเล่นเกมเขาก็จะอยู่ในพวกที่เล่นเกมด้วยกัน ส่วนใครที่ชอบเล่นกีฬาเขาก็จะอยู่กับ นักเรียนที่เล่นกีฬาด้วยกันนะก็จะอยู่เป็นกลุ่มๆส่วนผู้หญิงก็อาจจะกลุ่มที่ชอบเล่น เล่นกระโดดยางนะครับในวัยนี้จะชอบเป็นกีฬาที่เด็กชอบเล่นนะครับกระโดดยาง นะหรือจะชอบอ่านหนังสือการ์ตูนนิยาย นะครับที่ตัวเองชื่นชอบหากใครที่มีความชื่นชอบเหมือนกันเขาก็จะ อยู่กลุ่มเดียวกันนะครับนั่นคือพัฒนาการทางด้านสังคมนะครับข้อที่1นะครับ2เด็กในวัยนี้นะครับเริ่มมีความสนใจในเรื่องเพศนะครับ แต่ละคนอาจมีความชอบและการแสดงออกทางเพศ นะครับ อาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้ นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีความชอบหรือการแสดงออก ที่ตรงกับเพศโดยกำเนิดนะครับ ถามว่าการไม่แสดงออกตรงกับเพศโดยกำเนิดอย่างเช่นผู้ชายนะครับแสดงออก ความเป็นผู้หญิง หรือผู้หญิงแสดงออกถึงความเป็นผู้ชายนะครับ อย่างเช่นในภาพนี้ครับเด็กในวันนี้เริ่มจะสนใจเรื่องเพศนะครับก็จะมีความรักสวยรักงาม นะครับผู้ชายก็อาจจะ มี ชอบความเท่ความหล่อนะครับ และก็อาจจะแสดงออก ถึงความเป็น ตัวเองมากขึ้นอาจจะไม่ตรงกับเพศ นะครับโดยกำเนิดของตัวเองนะครับ ซึ่งถามว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ผิด ปกติผิดธรรมชาติไหมไม่ผิดนะครับ คนเรานะครับ ความรักความชอบไม่เหมือนกันนะครับการแสดงออกก็ ย่อมที่จะแสดงออกตามสิ่งที่ตนเองอยากจะเป็นอยากจะทำ นะครับ ข้อที่3นะครับ การปรับตัวเพื่อให้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆนะครับได้อย่างมีความสุข นะครับก็จะสามารถปฏิบัติได้ ดังนี้นะครับ1นะครับ การรู้จักช่วยเหลือเพื่อน นะครับเช่นช่วยเพื่อนถือของ ช่วยเพื่อนเก็บขยะช่วยเพื่อนทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ ช่วยเพื่อนถือลังนมอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการแสดงออกถึงความเสียสละนะครับ ก็ถือเป็น สิ่งที่ควรปฏิบัตินะครับในการใช้ชีวิตร่วมกันอาจจะไม่ใช่แค่เพื่อนเท่านั้นนะอาจจะเป็น คุณครูอาจจะเป็นพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่นะครับหากจะอยู่ที่บ้านนั่นก็คือการ รู้จักการช่วยเหลือนะครับการเสียสละนั่นเองนะครับซึ่งทุกคนก็ สามารถจะกระทำได้นะครับ ข้อที่2การรู้จักรับฟังความคิดเห็นของเพื่อน ในการอยู่ร่วมกันนะครับยิ่งอยู่ที่โรงเรียนเนี่ย คุณครูก็มักที่จะให้งานกลุ่ม นะครับ การที่เรารู้จักฟังความคิดเห็นของเพื่อนเนี่ยมันเหมือนกับการเปิดโอกาสให้เพื่อนได้แสดง ความคิดเห็นนะครับบางครั้งการที่เรา ฟังแต่ความคิดเห็นของตัวเองเนี่ยมันอาจจะมองในมุมมอง แค่ตัวเราเองแต่ถ้าเรามอง ความคิดเห็นของเพื่อนเราอาจจะได้มุมมองอีกมุมมองหนึ่งซึ่งมันจะทำให้งาน สำเร็จไปได้ด้วยดีกว่าเดิมนะครับ นอกจากจะรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนแล้วนะครับการแสดงความคิดเห็นในห้องเรียน นะครับในขณะที่คุณครูสอน นะครับอันนี้ก็ เป็นตัวอย่างที่ดีเช่นเดียวกัน นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเมื่อคุณครูสอนไปแล้วนะครับเราอาจจะมีทัศนคติ ที่เพิ่มเติมหรืออาจมีข้อสงสัยเราก็จะสามารถที่จะ แสดงความคิดเห็นได้นะครับ นั่นคือการอยู่ร่วมกันในสังคมที่อยู่โรงเรียนนะครับข้อต่อไป การไม่นำสิ่งของผู้อื่นหรือของเพื่อนนะครับมาเป็นของตนเองนะอย่างเช่น เรายืมดินสอยืมปากกา ยืมลิควิด นะครับ ยืมไม้บรรทัดอะไรก็แล้วแต่ยืมเสร็จแล้วใช้เมื่อใช้เสร็จแล้วก็ควรที่จะไปคืนเพื่อนนะครับไม่ควรที่จะเก็บใส่กระเป๋าตัวเองนะครับเพราะว่าการอยู่ร่วมกันเนี่ยเราจะต้อง ไม่แสดงกิริยาที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่งการที่เรา เอาของเพื่อนมาใช้แล้วเราเก็บใส่กระเป๋าตัวเองมันเหมือนกับการขโมยอีกอย่างหนึ่งนะครับ นะเมื่อยืมของเพื่อนมาแล้วก็ ควรจะคืนเพื่อนซะนะครับแล้วเราก็จะได้ยืมของเขาต่อหากวันไหนที่เราไม่มีหรือไม่ได้นำมานะครับ ข้อต่อไปนะครับ การอยู่ร่วมกับสังคมเพื่อนๆในโรงเรียนนะครับการทำตามกฎระเบียบหรือข้อปฏิบัติของชั้นเรียน และโรงเรียนนะอย่างเช่นในภาพนะครับคือการ ช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียนนะครับซึ่ง ในแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเวรประจำวันของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็ ช่วยเหลือกันนะครับช่วยกันกวาดช่วยกันถู นะครับงานมันก็จะได้เสร็จ เร็วๆขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากเราไม่ช่วยกัน งานก็ไม่เสร็จ นะครับ งานก็ไม่เสร็จ นะนั่นก็คือ การ ข้อปฏิบัติทั้ง4ข้อนะครับของการที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมของโรงเรียนนะครับ ว่า ควรทำอย่างไรบ้างถามว่ามีเยอะกว่านี้ไหมมีเยอะกว่านี้ครับ ในเรื่องของการปฏิบัติตนนะครับ ในการอยู่ร่วมกันสังคมในโรงเรียนนะครับ สรุปนะครับจากเรื่องที่เรียนมาทั้ง3สัปดาห์นะครับ โดยปกตินะครับการเจริญเติบโตและพัฒนาการด้านต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันนะครับ การรู้จักยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะ ที่เกิดขึ้น และรู้จักปรับตัวให้เหมาะสมกับพัฒนาการ ในแต่ละด้าน จะทำให้เรานะครับอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างปกติสุขนะครับอยู่กับผู้อื่นผู้อื่นก็ ชื่นชอบชื่นชมนะครับ เพื่อนๆก็ไม่รังเกียจ นะครับเพื่อนๆก็อยากให้เราเข้ากลุ่มด้วย นะ และจำไว้เลยว่าถ้าหากเราอยากให้เพื่อนปฏิบัติต่อเราอย่างไร เราก็ควรจะปฏิบัติต่อเพื่อนอย่างนั้น นะครับ นี่ก็จบไปแล้วนะครับในเรื่องของ พัฒนาการทางด้านต่างๆนะครับมีอะไรบ้างทบทวนอีกครั้งหนึ่งพัฒนาการทางด้านร่างกาย พัฒนาการทางด้านสติปัญญาพัฒนาการทางด้าน อารมณ์จิตใจและพัฒนาการทางด้าน สังคมนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีงานที่จะมอบหมายให้กับทุกคนนะครับ ได้ทำกัน วันนี้ก็จะเป็นใบงานนะครับ เรื่องของพัฒนาการทางด้านสังคมนะครับคำชี้แจง ให้นักเรียนบอกวิธีการปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับพัฒนาการ ทางด้านสังคมให้ถูกต้อง นะครับ การปฏิบัติตนที่เหมาะสมกับพัฒนาการทางด้านสังคมมีอะไรบ้างนะครับ1 2 3 4 5ครับ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ นะครับหากใครที่ ไม่สะดวกที่จะปริ้นออกมาก็ให้เรานะครับ เขียนหัวข้อ นะครับคำชี้แจงแล้วก็ ทำเป็น mind mapping อาจจะทำเป็นรูปแบบต่างๆ ตามที่ตนเองชื่นชอบก็ได้นะครับเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะครับ นอกจากเขียนแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม อีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ไม่ ขอไม่มีการ แก้ไข ในใบงานแล้วก็ส่ง จากโทรศัพท์นะครับขอเป็นการเขียน ในกระดาษหรือสมุดนะครับเท่านั้นนะครับ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม นะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับพร้อมกับเขียนชื่อลงมา ใน กลุ่มไลน์สุขศึกษาป.4 นะครับเดี๋ยวครูจะทำการบันทึกให้ว่าเราได้ทำแล้วนะครับผม วันนี้ก็ จบการเรียนการสอนในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ